สวัสดีครับผม พบกับเราครับพังสมหญิงพังส้มโอครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พาดูมาดูพี่ส้มโอครับ นี่ครับพี่ส้มโอเล่นนะครับ เล่นโคลนนะครับสปาโคลนนะครับ นี่วันนี้ฝนตกแรงมากเลยนะครับผม ของชอบของพี่ส้มโอเลยนะครับฝนตกนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ พอดีเลยครับเอาดินมาเทให้เขาก็นี่นะครับ ฝนตกมาก็สภาพนี้แหละครับผมนี่ ฝนตกมาก็จะแฉะประมาณนี้ครับปีที่ผ่านมาก็แย่กว่านี้นะครับนี่ ปีนี้ยังดีนะครับได้เทดินนะครับ นี่วันนี้ตกหนักเลยนะครับผม นี่ของพี่ส้มโอนะครับ นี่สปาโคลนนะครับนี่ พี่ส้มโอบอกว่าชอบเลยครับ นานแล้วที่ไม่ได้ จัดแบบนี้นะครับพี่ส้มโอเรานะครับ วันนี้ขอนอนกลิ้งเลยนะครับนี่ นี่พี่ส้มโอนะครับ วันนี้จัดเต็มเลยนะครับนี่ พี่ส้มโอเรา ส่วนน้องสมหญิงเราก็ เช่นเดียวกันนะครับ นู่นอยู่ข้างบนนะครับ นี่ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ <coughs> ช่วย คะแนนที่ซื้ออาหารจากจานเล็กๆมาเป็นเปลี่ยนเป็น อาหารสิบล้อคันใหญ่นะครับ ที่ช่วยเหลือมาจากช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะครับที่ช่วยคะแนนมานะครับ ที่ช่วย <coughs> ซื้ออาหารนะครับ ก็ได้ ช่วยมาก็ ทางควานช้างทางควานต้นนะครับ ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงก็ได้ซื้อสับปะรดนะครับ ได้ซื้อสับปะรดมาหนึ่งคันนะครับหนึ่งคันสิบล้อใหญ่ๆนะครับ มาจากพัทยานะครับนี่นะครับเยอะมากเลยนะครับผม นี่ครับ ได้กินอิ่มเลยครับพี่ส้มโอเรานะครับนี่ โอ้เยอะมากครับเยอะครับ วันนี้ได้กินอิ่มแน่นอนนะครับได้กินอิ่มไปหลายวันนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นอ้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นสับปะรดนู่นก็จะเป็นหญ้าเนเปียด้วยนะครับ นี่วันนี้พี่สมโอบอกว่าอร่อยมากเลยครับ ได้สามหมู่เลยครับวันนี้ มีทั้งหญ้าเนเปียแล้วก็ต้นสับปะรดแล้วก็ต้นอ้อยนะครับ นี่ก็ขอบคุณไปทางช่อง สายฝนวัดป่าอาเจียงด้วยนะครับที่ช่วยเหลือชาวช้างตกงานหมู่บ้านศาลานะครับ ช่วยเป็นสะพานบุญให้กับชาวช้างตกงานนะครับ ก็ไลฟ์กันสองช่องสามช่องนะครับ จะมีช่องของ พังสมหญิงกับพังสมโอด้วยนะครับที่ช่วยไลฟ์แล้วก็ ช่องสีดอทองคูณด้วยนะครับ แล้วก็ช่องหลักก็จะเป็นช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงนะครับที่ช่วย เป็นสะพานบุญให้กับชาวช้างตกงานของหมู่บ้านศาลานะครับ วันนี้ก็ได้กันอิ่มกันทุกเชือกครับนะครับผมวันนี้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี น้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเหลือชาวช้างตกงานนะครับผม ก็ไม่มีอะไรที่จะ <coughs> ว่า ขอบคุณมากๆครับจากใจของควานช้างครับผม นี่ครับถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็ คงลำบากนะครับคงลำบากนะครับ เพราะว่า จะไม่มีคะแนนที่จะไปซื้อสับปะรดมานะครับก็ราคาก็แพงนะครับผม คันหนึ่งก็ เป็นหมื่นกว่านะครับ นี่ครับ พี่สมโอเรากินอร่อยเลยนะครับ กินด้วยเล่นด้วยนะครับ นี่ แบบปลาโคลนนะครับเดี๋ยวพาไปดู น้องสาวเขาว่าจะเขาจะเล่นไหมหรือยังไงครับเดี๋ยวพาไปดูเลยครับ อ้าวไปเลยครับ โอ้ นี่ครับเป็นที่ของน้องสมหญิงครับ โอ้จะผูกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแฉะนะครับนู่น มีน้ำขังด้วยนะครับ ถ้ามาอยู่ก็จบเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเดินไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูน้อง สมหญิงกันครับ ไปเลยครับ นี่ครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่จะถึงแล้วนะครับ ว่าน้องสาวของพี่ส้มโอเขาจะอยู่ยังไงครับ โอ้ กินแล้วครับ อู้ มาอยู่ตรงนี้เอง นี่ มาแล้วครับโอ้เล่นเหมือนกันนะครับสปาโคลนเนี่ย สวัสดี เอฟ ซี แล้วสวัสดีค่ะ ดังๆหนูเล่นอะไรเนี่ยคนสวย เล่นดินใช่ไหม ชอบไหมนี่ โอ้ชอบ โอ้สุดยอดเลยเนาะ สนุกไหมนี่เล่นนี่ ฮะสมหญิง ชอบแบบนี้ โอ้ ชอบจริงๆเหรอ โอ้ไม่ต้องอาบน้ำออกแล้วเนาะ เออเดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องอาบแล้วแบบนั้น โอ้ เล่นแบบนี้เลยเหรอสองเชือก ทำไงนี่จะล้างเสร็จนี่ ลงน้ำมูลกี่ชั่วโมงนี่ถึงจะถูเสร็จนี่เจ้านาย คนสวย นี่ครับเป็นที่อยู่ที่กินของเขาครับ โอ้ตรงนี้แจะเลยครับนี่รอยเขาเล่นนะครับนี่ ของพี่สมหญิงน้องสมหญิงเรานะครับคนสวย โอ้สปาโคลนทั้งสองเชือกเลยครับ หนักงานหนัก งานหนักของฟานนะครับนี่ โอ้ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับ สงสัยชอบนะครับได้บรรยากาศแบบนี้นะครับเพราะว่ายังไม่ตกนะครับ วันนี้สงสัยจะตกทั้งคืนแล้วมั้งครับนี่ ก็ได้กินอิ่มทั้งสองเชือกนะครับนี่เป็นสับปะรดที่ได้มานะครับ นี่ก็จะเป็นยาเนเปีย นี่เป็นสับปะรด ที่ควานต้นนะครับได้สั่งมาได้แจก ชาวช้างตกงานของหมู่บ้านศาลานะครับ นี่ครับโอ้ ว่ายังไงครับ เอาอะไร เอาหญ้าหรือเอาอ้อย เอาต้องสองอย่าง โอ้สองอย่างครับเดี๋ยวจัดให้ครับเจ้านาย ใจเย็นๆนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเอาหญ้าไปก่อนนะครับ โอเค เอาหญ้าไหม โอเค หญ้าเนเปียเนาะ โอ้ ทำไมถึงเข้าใจ เข้าใจเนาะ โอ้เข้าใจ <laughs> เฮ้ยคนสวย เข้าใจอย่างเดียวเลยเนาะ ได้กินอิ่มเนาะวันนี้เนาะ กินอิ่ม แล้วก็ได้เล่นอิ่มด้วยวันนี้ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับนี่ นึกว่าจะไม่ได้ถ่ายซะแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกหนักนะครับ ก็ไปเอาเขามาจากน้ำมูลก็ สามโมงครึ่งนะครับฝนตกมา เกือบมาไม่ได้นะครับมันลื่นนะฮะเดินมา โอ้ มาถึงก็ เล่นแบบนี้เลยครับจัดแบบสปาเลยครับ สปาโคลนเลยครับน้องสมหญิงเราทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับ จัดเต็มเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับไปทางช่อง สายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะครับที่เป็นสะพานบุญให้กับชาวช้างตกงานของหมู่บ้านศาลานะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมที่ช่วยสนับสนุนช่วยเหลือ ชาวช้างตกงานนะครับ เอฟ ซี น้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของสายฝนวัดป่าเจียงนะครับก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้กับ น้องช้างได้กินอิ่มกันทุกเชือกครับ ได้กินอิ่มนะครับ ได้สับปะรดกินอิ่มแบบอร่อยเลยวันนี้ของ น้องสมหญิงกับพี่สมโอ นี่ครับ กินแบบอร่อยเลยนะครับพี่น้องสมหญิงเราคนสวยเนี่ย ตาฝนมาอีกตรงนอนกลิ้งเลยตรงนั้นนะครับผม ตรงน้ำจะแฉะนั้นตรงที่ชอบเลยตรงนั้นเขา นี่ โอ้ฝนตกมาอีกแล้วครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด subscribe แล้วกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ฝนตกอีกแล้วครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ อ่าสมหญิง ปิดคลิปหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว ดังดัง ดังดังๆบนสูงด้วย เสียง ขอบคุณค่าเร็ว ดังๆ เออ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ